โอเคมาครับด่วนดำเลขที่ 630 จากเวินพระไปบ้านหุงตาหลวงครับ <coughs> ดีเคนะครับรถสินค้าอาจจะถ่ายไม่บ่อยครับ นานๆที <coughs> TK 4537